ชุมพรยูไนเต็ดครับ
เตรียมทีมมานานยังครับ
เตรียมมา ได้ปีที่แล้วก็ส่งเอฟเอครับครับ
นักเตะส่วนใหญ่รวบรวมมาจากที่ไหนครับ
ชุมพรเนี่ยครับเด็กเด็กที่ผมทำมาตั้งแต่อายุสิบตั้งแต่สิบสี่ครับตอนนี้มันยี่สิบกันแล้วครับ
อืมพวกสี่เจ็ดสี่แปดพวก
ใช่ครับใช่ครับเพราะว่าผู้ใหญ่เขาอยากให้เอาเด็กชุดนี้ได้ไปเยาวชนระดับประเทศเมื่อเมื่อสองปีที่แล้วครับ
อ่าชุมพรนี่หายไปเจ็ดแปดปีเหมือนกันนะถึงไหม
ก็เลย เจ็ดปีครับผมเล่นปีสุดท้ายปีตกชั้นพอดีครับ
ถึงเวลาไถ่บาป
ถึงเวลาถ่ายบาปครับ
<laughs> ไม่เด็กโอเคไหม
ก็โอเคครับแล้วรุ่นพี่ที่เคยเล่น เอฟ ซี แล้วก็ใกล้ๆแถวประจวบบ้างสุราษฎร์บ้างนะครับ
อืมอืม
เพราะตอนนี้เด็กผมอยู่ที่ซ้อมอยู่ประมาณยี่สิบสองคนครับเรียนวิไลพละ
อ๋อ
ชุมพรครับ
ซ้อมสนามไหนครับ
ในวิไลด้วยแล้วก็มีสนามซ้อมของอบจด้วยครับ
ที่เสนอไปขับ licensing ใช้สนามไหนครับ
สนามสนามหญ้าเทียมก่อนครับพอดีสนามกลางกำลังจะปรับปรุงครับ
อ๋อ
น่าจะให้ทันก่อนมกราครับเพราะว่าเขาจะ ชุมพรจะเป็นเจ้าภาพกีฬาเยาวชนแห่งชาติครับ
อ๋อ
ได้อานิสงส์สนามบอลต่อไปเลย
อ่าอันนี้จะเสริมต่างชาติไหม
ผมก็อยากเสริมนะแต่ว่าพอเขาทางการอย่างเดียวเพราะผมยังไม่กล้าเอาใครมาก่อนเพราะว่าถ้าถ้าขึ้นก็รอดไปถ้าไม่ขึ้นผมโดนผู้ใหญ่ว่าแน่นอน
อ่า อ่าเสียแต่ก็ยังมีเกินเกินทาบทามไว้บ้าง
ใช่ครับ มีมีมีครับมี
แต่ แต่ถ้าเนิ่นนานไปเขาก็ต้องหาที่เล่นก่อนถูกไหมเราว่าเขาไม่ได้
ใช่ครับ ใช่ครับเราก็ว่าเขาไม่ได้เพราะว่าเราก็รอเหมือนกัน
ก็ มีความคาดหวังกี่เปอร์เซ็นต์อ่ะ
เก้าสิบนะ
เก้าสิบโอเคงั้นซ้อมต่อเนื่อง
ตอนนี้ขับผมผ่านหมดแล้วอะไรผ่านหมดแล้วครับ
ครับผมคือพร้อม
ก็รอรอเขาสรุปเห็นเขาแจ้งมาว่าวันที่เก้าเนี่ยเขาสรุปแล้วครับ
วันที่เก้าโอเคขอให้ได้รับข่าวดีนะ